สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีสาระข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารออมสิน พักชำระเงินต้นดอกเบี้ยอัตโนมัติ 3 เดือน ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมครับ เราไปรับฟังกันเลยนะครับว่าสาระข่าวสารดีๆเกี่ยวกับธนาคารออมสิน มีสาระอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเนื้อหานะครับท่านผู้ชมครับรับฟังกันได้เลยนะครับ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2563 ได้รับรายงานว่าแบงก์ออมสินพักชำระหนี้เงินต้นดอกเบี้ยอัตโนมัติ 3 เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ เริ่มตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 2563 เพื่อเป็นการช่วยลูกค้าจากโรคร้ายโควิด -19 ไม่ต้องแจ้งการเข้าร่วม หรือลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมครับ หากไม่ต้องการเข้าร่วมสามารถชำระหนี้ได้ตามปกติ ขณะที่บัตรเครดิต และบัตรกดเงินสด ลดอัตราจ่ายขั้นต่ำเหลือ 5% เท่านั้นนะครับ นายชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า จากสถานการณ์ของโรคโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนโดยรวม โดยที่รัฐบาลดำเนินมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องทุกมิตินั้น ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทย มอบนโยบายให้สถาบันการเงิน สถาบันการเงินเฉพาะกิจ และผู้ประกอบกิจการที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ในการช่วยเหลือลูกหนี้ ธนาคารออมสินออกมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับ และล่าสุดธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อเป็นการเพิ่มเติม ด้วยโครงการช่วยเหลือด้านสินเชื่อสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยธนาคารจะดำเนินการพักหนี้ทั้งเงินต้นและดอกโดยอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมย้ำอีกทีนะครับ พักหนี้ทั้งเงินต้นและดอกโดยอัตโนมัติ เป็นเวลา 3 เดือนนะครับ เป็นเวลา 3 เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ ให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายที่มีสถานะชำระปกติ จนถึงที่มีหนี้ค้างชำระไม่เกิน 3 เดือนณวันที่ 31 มีนาคม 2563 สำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคล สินเชื่อเคหะที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน 3 ล้านบาท และสินเชื่อ SME ที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน 20 ล้านบาท ซึ่งจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 2563 นะครับ ก็วันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ 1 เมษายนนะครับ สำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิต และบัตรกดเงินสด ธนาคารออมสินช่วยลดอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำในปี 2563 ถึง 2564 จากเดิม 10% ของยอดเงินที่เรียกเก็บเหลือ 5% นะครับ ของยอดเงินที่เรียกเก็บ จากนั้นในปี 2565 ให้ชำระในอัตรา 8% ของยอดเงินที่เรียกเก็บ และในปี 2566 อัตราผ่อนชำระขั้นต่ำอยู่ที่ 10% ของยอดเงินที่เรียกเก็บนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งนี้หลังจากครบกำหนดระยะเวลาการพักชำระหนี้เงินต้นและดอกดังกล่าวแล้ว ให้ลูกค้าชำระงวดค้างเดิมก่อนเข้ามาตรการนะครับ ถ้ามีนะครับ แล้วจึงผ่อนชำระตามเงื่อนไขเดิม แต่หากไม่สามารถชำระได้ สามารถใช้วิธีปรับปรุงโครงสร้างหนี้ หรือเลือกเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ที่ธนาคารได้ประกาศไปก่อนหน้าได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเป็นมาตรการที่ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งนี้หากท่านผู้ชมไม่ต้องการเข้าร่วมสามารถชำระหนี้ได้ตามปกติ ขณะที่บัตรเครดิตและบัตรกดเงินสด ลดอัตราขั้นต่ำเหลือ 5% เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับธนาคารออมสินที่พักชำระเงินต้นดอกเบี้ยอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมครับเป็นเวลา 3 เดือน โดยท่านผู้ชมไม่ต้องแจ้งนะครับ และก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ทางธนาคารจะต่อให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมทุกท่านท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยอยู่รอดปลอดภัยจากโรคร้ายไวรัสโควิด -19 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ